สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวกินเหมือนเดิมนะครับผม ยามเย็นๆ บรรยากาศดีๆนะครับ ของฤดูหนาวครับ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นมากนะครับผม เย็นพอสมควรครับ ตอนนี้ผมก็นึ่งข้าวไว้เช่นเดิมครับ นี่ ไอร้อนออกแล้ว ข้าวเหนียวกำลังจะสุกนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดียามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมครับ บรรยากาศดีๆนะครับผม ยามเย็นๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปเก็บผักมาเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มาทำกับข้าว วันนี้รู้สึกอยากกินน้ำพริกยังไงไม่รู้นะครับ ยามเย็นๆนะครับ น่าเป็นจะน้ำพริก แล้วก็ต้มผักหรือนึ่งผักหรือต้มอะไรสักอย่างนะครับ หรือนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้ โอเคครับผม เบื้องต้นเดี๋ยวผมขอนวดข้าวก่อนนะครับ นึ่งข้าวเหนียวไว้ แล้วก็จะไปเก็บผักนะครับผม แล้วก็มาทำกับข้าวยามเย็นนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปนวดข้าวเหนียวก่อน แล้วก็ไปเก็บผักกันครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเย็นๆนะครับผม มืดๆซะหน่อยนะฮะ ก็จะมาเก็บผักนะครับผม เก็บผักไปกินยามเย็นนะครับ ไปทำกับข้าวกินวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาเก็บผักเหมือนเดิมครับ บรรยากาศดีๆยามเย็นๆนะครับผม ก็ส่องไฟฉายซะหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าหน้าหนาวก็จะมืดเร็วหน่อยนะครับผม ส่วนหน้าร้อนก็จะมืดช้าหน่อยแค่นั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้โห เริ่มไม่มีแล้วครับ ดอกก็ออกเรื่อยนะครับ นี่ช่อดอกออกเรื่อยเลยนะครับผม ของต้นถั่วพูนะครับ โอ้โห เหมือนจะหมดแล้วอ่ะ ได้แค่สองฝักเอง สองฝักก็น่าจะพอนะครับผม เพราะส่วนมากวันนี้ผมจะต้มจิ้มน้ำพริกซะหน่อย หรือต้มกินกับตำสักอย่างนะครับผม ตำซะหน่อย โอเคครับผม พอละ ได้แค่นี้ก็พอแค่นี้ครับผม ของถั่วพูนะครับ เก็บผักอย่างอื่นกันต่อครับผม โอเคครับผม แล้วผมก็จะมาเก็บพริกด้วยนะครับ วันนี้ โอ้ พริกผมก็เน่าเยอะนะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ลูกดีๆก็มีเยอะครับ ลูกสุกแล้วก็มีนะครับผม ไปทำน้ำพริกซะหน่อย หรือว่าไปตำนะครับ พริกเม็ดนะครับ ที่บ้าน ไม่ต้องซื้อต้องหาครับงานนี้ เก็บกินได้ตลอดนะครับผม นี่เม็ดเหลืองๆก็มีนะครับ พูดง่ายๆฮะ กินได้นานครับ ปลูกทีหนึ่งพริกนี่ นี่เน่า เน่าแล้วเราก็ทิ้ง ได้เรื่อยครับ เก็บไปเรื่อย โอเคครับ พอละพริกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักจากอื่นต่อดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณของต้นนะครับ อยู่ข้างๆ ต้นผักชะยาครับผม เก็บไปต้มจิ้มน้ำพริกสักหน่อยนะครับผม สักสี่ห้ายอดนะครับ ยอดกำลังดีฮะ ยอดพอดีพอดีนะครับ เก็บไปจิ้มน้ำพริกวันนี้นะครับผม ผักชะยาเราก็มี มะเขือเราก็เก็บนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะไปเก็บมะเขือหน้าบ้านนะครับผม มะเขือหลังบ้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเคครับ นี่ก็เป็นผักชะยานะครับผม ก็จะไปเอาใบที่มันแก่ๆ ออกสักหน่อยนะครับ เราก็จะเอาใบอ่อนๆ นะครับ มาต้มนะครับผม โอเคนะครับผม ได้แล้วผักชะยาเรา เดี๋ยวก็แกะสักหน่อย โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนของสวนหน้าบ้านนะครับผม ก็จะมาเก็บมะเขือสักหน่อยนะครับ มีไม่เยอะด้วยมะเขือ มีพอให้ได้เก็บครับ สองลูก สามลูกนะครับ สามลูก ลูกเล็กๆ นะครับ แล้วก็สี่ลูกนะครับ นี่ เก็บไปต้มครับวันนี้ กินน้ำพริกนะครับ หรือก็ตำสักอย่างนะครับ โอ้โห ปลอดสารพิษน่าดู เก็บครับ ตัวนี้มีไหม โอเค ลูกหนึ่งพอนะครับ เดี๋ยวเก็บมะเขือขึ้นด้วยครับผม ดูว่ากระเจี๊ยบมีหรือเปล่า กระเจี๊ยบพอให้ได้เก็บไหมนะครับ โอ้โห กระเจี๊ยบไม่มีเลย มีแต่ลูกเล็กๆ อย่างเงี้ยฮะ เนี่ย เอาไปสักหนึ่งลูก นี่สักหนึ่งลูก เอาไปต้มครับ ต้มจิ้มน้ำพริก โอเค ดูใบมะกรูดหน่อยดิ ใบมะกรูดสักหน่อยครับ มันจะมีนึ่งปลาด้วยครับวันนี้ ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ผมก็เก็บมาแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ บรรยากาศดีๆ ยามเย็น อากาศดีๆ ครับ อากาศเย็นๆ สบายๆ นะครับผม คงจะหมดฝนแล้วแหละนะครับ ช่วงนี้ <coughs> โอเคครับ ขออนุญาตเก็บใบมะกรูดก่อนครับผม โอเคครับ ตรงนี้ผมก็เจอต้นมะเขือพวงนะครับ ก็จะเก็บสักหน่อย มะเขือพวง นี่ฮะ ได้ไปละ ต้นมะเขือพวงนะครับ ก็จะได้มะเขือพวงไปสักสองพอ ไม่เยอะครับ ผักเรามีเยอะนะครับผม เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ ผั ดูต้นนี้สิ กระเจี๊ยบ โอ้ กระเจี๊ยบก็ไม่มีลูกเลย ดูมะเขือขื่น มะเขือขื่นมีพอให้ไปเก็บไปต้มไหม ก็มีอยู่นะครับ เยอะพอสมควร มะเขือขื่น นี่ เก็บเลย อุ๊ย อะไรอะ โอ้โห แมวครับผม แมวที่บ้านมาได้ไง ไอ้จุกกระดุย กิ้ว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  กิ้วกิ้วกิ้ว เก็บมะเขือต่อครับ สองลูกแล้ว มะเขือเปราะ มะเขือพวง มะเขือขื่น ผักชะยาอีก นี่ไปต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ ไม่ต้มนี่นึ่ง วันนี้จะนึ่งนะฮะ นึ่งผักสักหน่อย นึ่งผักกับใส่นึ่งปลานะครับ มีปลาด้วย บรรยากาศดีๆ ยามค่ำคืน ยามเย็นๆ นะครับ อากาศดีๆ อากาศเย็นๆ นี่ ลูกเล็กๆ นี่ พอดีเลยอะ โอเค หมาเริ่มเห่าแล้วครับผม หมาที่บ้านเองนะครับ เจ้าแมวเหมียวก็อยู่นี่ หมาจับนกจับหนูกินหรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับวันนี้ ไปครับ ไปกันเลย โอเคครับ นี่ก็คือเมนูยามเย็นของเรานะครับผม ปลานิลนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ว่าจะนึ่งนะครับผม ตำน้ำพริกกิน ส่วนนี้ก็จะเป็นผักที่ผมไปเก็บมาครับ มีมะเขือพวง มะเขือเปราะ มะเขือขื่น พริก ถั่วพูนะครับผม รวมถึงผักชะยานะครับผม จะมานึ่งนะครับ อันนี้คือตะไคร้นะครับ จะใช้เป็นตัวรองพื้นนะครับผม รองที่นึ่งนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า แต่เบื้องต้นขอล้างปลาก่อนครับ โอเคครับ นี่ก็คือปลาของเรานะครับผม ปลานิลนึ่งนะครับ วันนี้นึ่งปลานิลนะครับผม ข้างล่างก็จะรองด้วยตะไคร้ครับ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดครับผม ดับคาวซะหน่อยนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะใส่ผักนะครับ ปลาใกล้จะสุกแล้วผมก็จะใส่ผักลงไปนะครับผม นึ่งปลาด้วย นึ่งผักไปด้วยครับผม ที่ผมเก็บมา มะเขือพวง มะเขือเปราะ กระเจี๊ยบนะครับผม โอเคครับ ครับ เรามาดูปลาเราดีกว่านะครับ โอ้โห ไฟร้อนขึ้นอีกแล้วนะครับผม ปลาก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับผม ทีนี้ผมก็จะใส่ผักลงไปนะครับผม นี่ก็ไอ้ผักชะยานะครับผม ใส่ลงไปแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับผม กระเจี๊ยบ ผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะทำการปิดฝานะครับผม นึ่งครับ วันนี้นึ่งผักกับปลานะครับผม แล้วก็น่าจะมีตำๆ สักหน่อยครับ โอเคครับผม โอเคครับ เรามาดูนี่ฮะ นึ่งผักเรา โอ้โห ร้อนเลย นึ่งผักเราก็โอเคแล้วนะครับผม น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลิ่นหอมเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม วันนี้เมนูยามเย็นของเรานึ่งปลากับผักนะครับผม นึ่งปลาใส่ผัก ผักใส่ปลานะครับผม แล้วก็จะมีตำน้ำพริกนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับวันนี้ ตำแตงด้วยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆ นะครับผม มืดๆ สักหน่อยนะครับ พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มากินข้าวนะครับผม ยามเย็นนะครับ นี่ฮะ ปลานึ่งฮะ นึ่งปลากินวันนี้ แล้วก็รวมถึงนึ่งผัก มีผักสดด้วยครับ น้ำพริกครับผม น้ำพริกปลาร้านะครับ รวมถึงนี่ฮะ ตำแตง โอเคไหมครับ โอเคนะครับ วันนี้มากินข้าวนะครับผม เมนูยามค่ำคืนของเรานะครับ ยามเย็นๆ นะครับ ชิมตำแตงก่อนเลย ผักต้มครับ ผักนึ่ง ไว้ไหนดี ฝากไว้ก่อน รสชาติเยี่ยม ปลานึ่ง เจี๊ยบ จิ้ม มาครับทุกคน กินข้าวครับผม ยามเย็นครับผม วันนี้เมนูของเราก็คือนึ่งปลาครับ นึ่งปลานิลนะครับ ตำแตง ยอด อร่อย วางไว้นี่ดีกว่า วางไว้นี่ดีกว่า ตำแตงปลานึ่ง ผักนึ่ง น้ำพริกฮะ นึ่งข้าวเหนียวไว้ กินกับปลานึ่งโดยเฉพาะฮะ นิ่ม ลื่นคอ มะเขือพวงฮะ จัดสักหน่อย ผักสด ปลาฮะ จิ้มด้วย อื้อหือ เนื้อแน่นๆ มาครับ กินข้าวด้วยกันครับวันนี้ เมนูของเราก็จะมีปลานิลนึ่งนะครับ ตำแตง น้ำพริก แล้วก็ผักนึ่งครับ นึ่งพร้อมกันกับปลานะครับผม บรรยากาศดีๆ นะครับ อากาศเย็นๆ โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ